MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องใน อี พี ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ท่านหญิงยังคงทำเป็นแกล้งมองไม่เห็นเพื่อเรียกร้องความสนใจ แม้จะมีสาวใช้ดูแลไม่ห่าง แต่ก็ยังอยากให้พี่อ๋องซู่อยู่ด้วยตลอด ฟู่หลงเลยหลอกว่าจะให้อ๋องซู่นอนเป็นเพื่อน แต่ถึงเวลาจริงนางเป็นคนนอนเป็นเพื่อนแทน วันต่อมาฮ่องเต้เรียกอ๋องซู่เข้าเฝ้า เพื่อมอบหมายให้เขากลับมารับหน้าที่ผู้บัญชาการหน่วยจินอี้อีกครั้ง แต่มีข้อแม้ว่าต้องหย่ากับเมียก่อน เพราะเหล่าทหารยังรู้สึกคลางแคลงใจที่เขาทิ้งค่ายไปช่วยเมียเมื่อคราวก่อน อ๋องซู่บอกในเมื่อทหารไม่ยอมรับในตัวเขา งั้นเอาตราประทับกลับไปเถอะ ให้มันรู้ซะบ้าง ให้เลิกกับเมีย เลิกเป็นผู้บัญชาการซะยังดีกว่า อูไปฉีที่ได้รับตำแหน่งแม่ทัพกล้าใหม่ๆด้วยหน้าที่อันมากมาย เขาจึงไม่มีเวลาไปที่เฟิ่งหลายอี สนมตวนจึงฉวยโอกาสโอนกรรมสิทธิ์เป็นของตัวเอง โดยให้เถ้าแก่จีเป็นผู้ดูแล เจ๊แกเลยกลางสุดๆ เพราะไม่ถือว่าอู่ไปฉีเป็นเจ้านายอีกต่อไป อู่ไปฉีโกรธจัดจะเอาดาบปลิดชีพ ฟู่เสียนยื่นมือมาห้าม เขาเลยเอาดาบหลบ จากนั้นนางบอกฆ่าคนตายยิ่งไม่มีประโยชน์ โอกาสจะได้เฟิ่งหลายอีกลับคืนมายิ่งเป็นไปได้ยาก แล้วรับปากว่าจะหาทางช่วยเอง ด้านท่านหญิงก็โวยวายไม่ยอมหยุด กลด่าฟู่หลงสารพัด อ๋องซู่เกรงใจเมียเลยบอกลำบากหน่อยนะ เมียก็แสนน่ารักบอกไม่เป็นไรไม่ลำบากอะไรเลย ฟู่เสียนเอายาแก้หวัดไปให้อู่ไปฉี เพราะเห็นเขาเปียกฝนตั้งแต่วันนั้น แล้วบอกว่ามีแผนจะยึดเฟิ่งหลายอีคืน คือต้องให้สนมตวนกับเฒ่าแก่จีแตกคอกันเอง โดยให้หาทางฉกตราประทับของสนมตวนมาให้ได้ก่อนอ๋องซู่เห็นเมียนั่งเหนื่อยเลยมานวดให้ แล้วบอกฮ่องเต้มอบหมายงานที่หน่วยจินอี้ให้ทำ อีกไม่นานจะต้องไปที่หมู่บ้านโกสุย เพื่อสืบเรื่องการลักลอบส่งอาวุธ จากนั้นเมียเอาใจนวดกลับบ้าง ท่านหญิงตื่นมาไม่เจอฟู่หลงเลยร้อนใจ ออกมาตามหาเจอสองสามีภรรยาจูบกัน ตอนเช้าเลยตื่นมาอาละวาดฟันต้นไม้หักไปหลายต้น ฟู่หลงมาห้าม นางเอากรรไกรกวัดแกว่งจนเกือบจะโดนฟู่หลงอ๋องซู่หมดความอดทนเลยเอาไม้ตีมือ แล้วดึงผ้าปิดตาออก ทำการพิสูจน์ว่าตาหายดีแล้ว จึงสั่งให้กลับวัง ท่านหญิงตัดพ้อแค่อ่อนโยนกับนางบ้างไม่ได้หรอ อ๋องซู่บอกทำอย่างนั้นจะเป็นการทำร้ายนางมากกว่า ท่านหญิงเสียใจวิ่งเข้าไปในจวน ฟู่หลงตามไปปลอบและมอบปิ่นปักผมให้ ออกแบบเป็นรูปดาวตามเวลาตกฟากของท่านหญิง จากนั้นก็พูดเตือนสติจนท่านหญิงเริ่มคิดได้แต่ยังร้องไห้น้ำตาเป็นเผาเต่า เมื่ออ่อนลงแล้วจึงชวนสาวใช้พากันกลับวัง ต่อมามีการค้าใหญ่ระหว่างเฟิ่งหลายอีกับผู้มั่งมีรายหนึ่ง จึงต้องใช้ตราประทับของสนมตวน อูไปฉีใช้โอกาสนี้แกล้งเดินชนแล้วชิงตราประทับไป เขายอมให้เถ้าแก่จีสงสัยในตัวเขา ไม่เช่นนั้นแล้วเถ้าแก่จีจะพุ่งเป้าไปที่หอหลู่อี้ ทันทีที่รู้ว่าตราประทับหายไป วันแรกของการเปิดขายเครื่องประดับคอลเลกชันใหม่อ๋องอันใส่หน้ากากมาร่วมงานในเวอร์ชั่นคุณชายจีสุย เพราะเขาคือไอดอลชาวบ้านจึงพากันกรี๊ดกราด หลานเซียงถามเหวินสิงจะซื้อเครื่องประดับสักหนึ่งชิ้นไปมอบให้ผู้หญิงที่หมายตาไว้ใช่ไหม แต่เหวินสิงตอบสำหรับเขาไม่มีความจำเป็น หลานเซียงเลยหน้าแหกกะจะฟลุกได้แฟนกับเขาบ้าง เมื่อคุณชายเข้ามาสินค้าจึงขายดิบขายดี แถมยังมีโปรโมชั่น ใครสั่งซื้อภายในห้านาที จะส่งเทียบเชิญงานวิจารณ์ต้นเดือนไปให้ ไม่นานอ๋องซู่ก็มาร่วมงานของเมีย บอกได้เวลาจะต้องไปที่หมู่บ้านโกสุยแล้ว ฟู่หลงนึกถึงคำพูดอ๋องอัน สามีต้องหย่ากับนางจึงจะได้ตำแหน่งผู้บัญชาการกลับมา แต่ก็ยังไม่ลืมสั่งให้สามีเขียนจดหมายมาหาด้วย เมื่อตราประทับสนมตวนหายไปจึงเป็นเรื่องใหญ่ หัวหน้าเฉินแห่งกองทัพภูษาขู่เท่าแก่จี ถ้าเอากลับคืนมาไม่ได้จะให้เจ๊แกหายไปพร้อมกับตราประทับ ส่วนอ๋องซู่พอไปถึงหมู่บ้านโกสุย ก็เขียนจดหมายมาหาเมียทันที แถมยังส่งพลั่วน้อยไว้เป็นที่ระลึก ฟู่หลงปิ๊งไอเดีย เอาไปออกแบบทำเครื่องประดับให้ชาวบ้าน แต่การใช้งานไม่เหมาะสม ดึงเข้าดึงออกยาก กู้หยวนเอาภาพวาดของอาจารย์สีมาส่งให้ ฝีมือนั้นดีมาก แต่เขาไม่ยอมมาร่วมงาน แม้หลิวหลูอี้จะอ้อนวอนอยู่หลายต่อหลายครั้ง ฟู่หลงเลยบุกไปหา แต่เขาไม่ยอมรับว่าเป็นตัวเอง นางจึงเอาเหล้าอย่างดีเข้าล่อ แล้วขอคำชี้แนะทำเครื่องประดับให้สามัญชน เขาเห็นถึงอุดมการณ์ที่แน่วแน่ จึงบอกว่าจะถ่ายทอดให้ แต่ต้องไปหาแสงเจ็ดสีมาให้ได้ก่อน ฟู่หลงพยายามหาเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอ จึงพยายามเที่ยวไปเที่ยวมาบ้านอาจารย์สีอยู่หลายครั้ง วันหนึ่งฝนตกหนัก พืชที่เขาผึ่งไว้เริ่มเปียกจะเก็บให้หมดก็คงไม่ทัน จึงไปเก็บใบบัวหวังเอามาปิด ทันใดนั้นก็เกิดพลาดลื่น แต่สามีสุดที่รักยังอุตส่าห์มาช่วยทัน เขาบอกกลับจากหมู่บ้านโกสุยไปหานางที่หอหลู่อี้แล้ว รู้จากกู้หยวนเลยตามมา ฟู่หลงบอกสามีว่ารู้แล้ว เรื่องที่ฮ่องเต้อยากให้หย่ากับนาง แต่ไม่ต้องกลัวว่านางจะคิดมากหรอก อองซู่บอกอยากหยุดเวลาไว้แค่นี้ เพื่อที่จะอยู่กับเมียตลอดไป ตอนนั้นอาจารย์สีก็กลับมาพอดี ฟู่หลงบอกรู้แล้วว่าแสงเจ็ดสีที่ว่าคือสายรุ้งใช่ไหมล่ะ อาจารย์บอกไม่ใช่ สายรุ้งเอามาทำเครื่องประดับไม่ได้ แต่เพื่อเห็นแก่อองซู่ที่สละล่มให้ แถมฟู่หลงยังช่วยเก็บพืชที่ตากไว้ จึงยอมสอนวิธีสกัดทองให้เป็นการตอบแทน ในที่สุดฟู่หลงก็ทำเครื่องประดับสำหรับสามัญชนได้สำเร็จ ราคาย่อมเยาการใช้งานก็เหมาะสม ทำให้ยอดขายของหอหลู่อี้พุ่งกระฉูด ส่งผลให้เฟิ่งหลายอีกยอดขายตกฮวบ สนมตวนเห็นว่าเท่าแก่จีหมดประโยชน์จึงจะฆ่าเสีย ฉีจู่แนะนำว่าอย่าเพิ่ง นางจะหาทางช่วยกำจัดหอหลู่อี้ให้พ้นทางเอง ต่อมาฮ่องเต้มอบให้สนมโชเป็นแม่งาน คัดเลือกร้านทำเครื่องประดับส่งเข้าวังหลวง ฟู่หลงคิดว่าเวลานี้ไม่เหมาะ เพราะกำลังทำเครื่องประดับให้ชาวบ้าน แต่เจอเจ๊เท่าแก่จีแดกดันว่าเครื่องประดับของหอรูอี้มีแต่หยาบๆเลยไม่กล้าส่งสินะ เจอคำนี้เข้าไป ฟู่หลงเลยยอมส่งผลงานเข้าประกวด ซึ่งมีเวลาเพียงแค่สิบวัน ทุกคนจึงง่วนกับการออกแบบ ไม่เว้นแม้แต่ฟู่เสียน อู่ไปฉี่ไม่เจอนางหลายวันเลยปลอมตัวติดใบไม้มาแอบส่อง แต่บอกกับสาวใช้ไม่ต้องบอกให้นางรู้ว่าเขามาหา ด้านอ๋องซู่อยากช่วยเมีย ถึงขนาดลงทุนเข้าถ้ำเสือเพื่อไปหาหินน้ำค้างวิเศษ จนบาดเจ็บเพราะต่อสู้กับเสือ แต่อาจารย์สีบอกไม่ใช่แสงเจ็ดสี แล้วถามว่าสอนเคล็ดลับไปแล้วอย่างหนึ่ง ทำไมยังมาหาอีก ฟู่หลงตอบเพราะตอนนี้จะทำเครื่องประดับส่งวังหลวง อาจารย์สีไม่พอใจแล้วต่อว่าว่าจับปลาสองมือ ทำทั้งเครื่องประดับให้ชาวบ้าน แถมยังจะทำส่งวังอีก แต่เมื่อฟู่หลงบอกเหตุผลว่าเครื่องประดับของหอหรูอี้ไม่มีแบ่งสูงต่ำ แม้จะรู้สึกชื่นชม แต่เขาก็ไม่อาจกลับคำ จึงบอกเพียงคำใบ้ จะหาได้ไม่ได้ก็สุดแท้แต่วาสนา อ๋องซู่เลยพาเมียไปหาตามคำบอกใบ้ จนถึงเวลาค่ำจึงจับปลามาย่างแก้หิว จากนั้นก็ถามเมียว่าระหว่างปลาของเขากับของอ๋องอันของใครอร่อยกว่า เมียบอกเมื่อกี้ปลานี้ยังอร่อยอยู่ ตอนนี้ทำไมเกิดเปรี้ยวขึ้นมา อ๋องซู่เหลือบไปเห็นเปลือกหอยเปล่งแสงเจ็ดสีเหมือนกับที่อาจารย์สีตามหา ด้วยความดีใจฟู่หลงจับแขนสามีอย่างแรง ตอนนั้นเองนางถึงได้รู้ว่าสามีบาดเจ็บเพราะไปหาหินน้ำค้างมาให้ ยิ่งทำให้นางซาบซึ้งในความรักของเขา เมื่อหาแสงเจ็ดสีได้ อาจารย์สีจึงบอกเคล็ดลับการทำเครื่องประดับ ในที่สุดก็ทำออกมาจนสำเร็จ แต่คืนนั้นมีคนร้ายมาแอบขโมยแบบจากหอหรูอี้ตามคำสั่งของเฒ่าแก่จี ถึงวันประกวดมีร้านเข้าร่วมจำนวนมาก จนมาถึงคิวของเฟิ่งหลายอี เมื่อเปิดผ้าออกฟู่หลงตกใจและรู้ทันทีว่าเฒ่าแก่จีก๊อปปี้งานของนาง และเมื่อถึงคิวของหอหรูอี้ เครื่องประดับที่หอหรูอี้ทำกลับแตกต่างออกไป คงเป็นเพราะความโชคดีที่มาจากความโชคร้าย เพราะตอนทำเสร็จเครื่องประดับเกิดตกลงไปในเตาหลอม ฟู่หลงจึงเอามงกุฎหงส์ที่อาจารย์มอบให้มาทำการดัดแปลงใหม่ แถมแนวคิดในการทำยังแฝงความหมายไว้มากมาย แต่เมื่อถวายให้ฮ่องเต้ทอดพระเนตรใกล้ๆ ไข่มุกกลับกลายเป็นสีดำ สนมตวนโวยวายเล่นใหญ่ว่าฟู่หลงใช้ไข่มุกคุณภาพต่ำ เพราะฉีจู่แอบทำการสับเปลี่ยน ระหว่างนั้นท่านหญิงซีเหอเข้ามา ฟู่หลงจึงขอยืมปิ่นปักผมที่เคยให้มาแช่ในน้ำร้อน จากนั้นก็ใช้ผ้าจุ่มเช็ดที่ไข่มุกจนกลับมาสวยดังเดิม นางบอกเพราะรีบร้อนจึงไม่ได้ทำการเคลือบก่อน ไข่มุกคงไปถูกสารบางอย่างจึงก่อเกิดเป็นคราบดำ แล้วหันไปบอกท่านหญิงว่าจะทำปิ่นปักผมอันใหม่ชดใช้ให้ ผลการตัดสินหอหลู่อี้ชนะการประกวด ได้รับสัมปทานทำเครื่องประดับส่งวังหลวง ทำให้สนมตวนเจ็บใจ แต่ฉีจูบอกยังมีแผนกำจัดหอหลู่อี้อีก อ๋องซู่บอกเห็นตอนที่สาวใช้ถือเครื่องประดับเข้าไปฉีจู่มาขวางไว้แต่ฟู่หลงกลับไม่คิดจะสืบหาความบอกแต่เพียงว่าไหนๆเรื่องก็ผ่านไปด้วยดีแล้วตอนนี้ควรคิดเรื่องทำเครื่องประดับส่งเข้าวังก่อนเพราะมีเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นแต่ก็จะตั้งใจทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดต่อมาหัวหน้าเฉินนำวัสดุจากวังมาส่งที่หอหลู่อี้ฟู่หลงตรวจสอบแล้วประทับตาเป็นหลักฐานการส่งมอบทั้งสองใบต่างฝ่ายเก็บไว้ฝ่ายละหนึ่งแต่แล้วจู่ๆช่างฝีมือก็ถูกดักทำร้ายจนเจ็บหนักทั้งหมดจำเป็นต้องเปิดรับสมัครช่างใหม่มีคนมาสมัครมากมายแต่คุณสมบัติไม่เข้าตาจึงเลือกลูกศิษย์จากช่างฝีมือเดิมเข้ามาทำงานแต่ผู้สมัครด้านนอกไม่ยอมกลับโวกเวกโวยวายอยู่หน้าร้านแต่พออ๋องซู่ถามว่าหมากตัวนี้ทำจากวัสดุอะไรแค่เรื่องง่ายๆก็ยังตอบไม่ได้เลยรู้ว่าคนพวกนี้จงใจมาก่อกวนพอจนมุมเลยสารภาพว่าเฒ่าแก่จีจ้างมาเมื่อเรื่องรู้ถึงฮ่องเต้สนมตวนรีบแก้ต่างว่าทุกอย่างเป็นการกระทำของเฒ่าแก่จีเพียงคนเดียว skill ในการเอาตัวรอดเยี่ยมมากตอนนี้สนมตวนเริ่มเป๋แถมอู่ไปฉียังวางแผนให้นางเข้าใจผิดคิดว่าเฒ่าแก่จีถูกเขาซื้อตัวไปแล้วไม่นานเฒ่าแก่จีก็ถูกจับเข้าคุกโทษฐานขัดขวางการทำงานของหอหลู่อี้เฟิ่งหลายอีก็ต้องหยุดกิจการอู่ไปฉีบอกอีกสักพักจะไปขอซื้อเฟิ่งหลายอีคืนถ้าวันนั้นมาถึงขอให้ฟู่เสียนช่วยดูแลบัญชีให้ด้วย ในที่สุดฟู่หลงก็ทำเครื่องประดับได้สำเร็จและนำไปส่งมอบให้สนมโชด้วยตัวเองก็พอดีสนมตวนเข้ามาแดกดันว่าที่สนมโชลงมาจัดการเองคงมีเรื่องไม่ดีแอบแฝงทันใดนั้นหัวหน้าเฉินก็เข้ามาด้วยท่าทีที่ร้อนรนกล่าวหาว่าฟู่หลงยักยอกวัสดุของวังหลวงโดยมีหลักฐานคือหนังสือส่งมอบซึ่งจำนวนตอนรับกับที่ปรากฏในหนังสือไม่ตรงกันระหว่างนั้นฮ่องเต้เสด็จมาแล้วขอดูหนังสือส่งมอบฟู่หลงบอกที่หอหลู่อี้มีอีกฉบับนางสามารถยืนยันความบริสุทธิ์ได้แต่พอคนของกรมยุติธรรมไปเอามากลับเหมือนของหัวหน้าเฉินไม่มีผิดฟู่หลงเลยตกเป็นผู้ต้องหาต้องเข้าไปอยู่ในคุกรอการสอบสวนแถมหอหลู่อี้ก็ถูกปิดเพื่อค้นหาวัสดุที่ขาดหายไป อ๋องอันแม้จะเป็นห่วงหญิงที่รักแต่ยังบอกให้สังเกตการเงียบๆไปก่อนเขารู้ว่าประเดี๋ยวอ๋องซู่จะต้องออกหน้าช่วยเมียเลยจะปล่อยให้พ่อลูกตีกันเองพอได้จังหวะค่อยพาฟู่หลงออกมานอกจากนั้นเขาก็ยังไม่เชื่อว่าแผนร้ายนี้จะเป็นมันสมองของสนมตวนเพราะปกตินางไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่แล้วให้เหวินสิงไปสืบว่าใครเป็นคนคิดแผนนี้หัวดีขนาดนี้ต้องดึงตัวมาใช้ประโยชน์ ฉีจู่ไปรายงานสนมตวนว่าตอนนี้อ๋องเฉิงเอาวัสดุส่วนต่างไปซ่อนแล้วไม่ต้องห่วงว่าจะถูกจับได้จากนี้ไปให้รอสังเกตการอย่างเงียบๆก่อน อ๋องซู่มอบหมายให้สีเจียตามหาสองหนุ่มเผื่อจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติม พอตามเจอกลับถูกเข้าใจผิด คิดว่าเขาเป็นคนฆ่าหลิวหลู่อี้ สองหนุ่มคิดจะฆ่าอ๋องซู่ แต่ฝีมือแค่นั้นจะไปสู้อะไรได้ อ๋องซู่บอกว่าเขาไม่ได้ฆ่า แถมยังเจอจดหมายบอกว่าหลิวหลู่อี้ฆ่าตัวตายเองอีก แต่สองหนุ่มไม่เชื่อ ไม่มีเหตุผลที่เจ้าหอจะฆ่าตัวตาย ยังไงก็จะหาตัวฆาตกรให้เจอ จากนั้นก็บอกขอตัวก่อน ขนาดโกรธยังมีมารยาทอ่ะ พออ๋องซู่รู้ข่าวว่าเมียถูกจับเข้าคุก ก็ควบม้าอย่างไวเพื่อไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ส่วนฟู่เสียงก็นั่งอยู่ในหอหลู่อี้ด้วยท่าทีที่เศร้าสร้อย เพราะเป็นห่วงน้องไม่รู้จะใช้วิธีไหนช่วยน้องออกมา อูไปฉีเข้ามาแล้วยื่นผ้าเช็ดหน้าส่งให้ ขอจบ อี พี ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เพียงเท่านี้ พบกับเรื่องราวความรักของอ๋องซู่ผู้มีดวงกาลกินี กับบุตรีเจ้าเมืองเหอจิงต่อในคลิปหน้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปถัดไป คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ